เปล่าไม่ได้ที่ครับเวลาไปพวกเพื่อนตขอยให้มึงขาวขึบีบครีมสำหรับมึงโดยเฉพาะมาส์มึงยืนเลียงน้เป่าทีเดียวยืนเลียยงไงยืนเลียงไัวยนลตรงนี้เนียเป่าไม่ได้เต้องอมอ่ี้อบอลเอาริ้นแตะดับเอาลิ้แตะพลังลงปานมาเขาเดกขาวอยู่ โอ้ยเท่ยวอยากวิ่งเป่ามากถ่ายรูปนี่ยถ่ายรูปคดูอะะทให้ดีิอ่ะถ่ายรูปให้มันดิถ่ายอยู่ถ่าวิดีโออยู่มันถ่ายได้นี่่ะเดท้ี๋ยวมันแคปได้ถ่ายไปแล้โง่ายะี่แอวาน่กนรเดี๋ยวเยนี่คืออะไรเนี่ยําารโอ้ยเยอะ